พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เตรียมพร้อมสำหรับความรัก สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอให้พระวจนธรรมของพระเจ้าที่ท่านศึกษาเรียนรู้เป็นพรและเพิ่มพูนให้คุณผู้ฟังเป็นคริสเตียนเป็นลูกพระเจ้าที่เข้มแข็งและยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเติบโตเข้มแข็งเป็นพลังในคริสตจักรในกลุ่มในชุมนุมชนที่ท่านผูกพันอยู่มากยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปนะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจในวันนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ได้ขอให้เราอธิษฐานขอพลังเพื่อที่เราจะเข้าใจถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึกของความรักที่พระคริสต์ทรงรักเรานะครับ พระวจนธรรมของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่21ข้อ2ได้กล่าวเอาไว้ว่า และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือนครเยรูซาเล็มใหม่ ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้เตรียมพร้อมเหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยครับ อยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึงข้อ14พระธรรมวิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึงข้อ14มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ และข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้วและทะเลก็ไม่มีอีกต่อไป และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือนครเยรูซาเล็มใหม่ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้เตรียมพร้อมเหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว และพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลาย พวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์พระเจ้าเองจะสถิตกับเขาและจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลายและความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้าการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว แล้วพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งตรัสว่า นี่แน่ เราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่ และตรัสอีกว่าจงเขียนลงไปเถิด เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริง แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าสำเร็จแล้วเราเป็นอัลฟาและโอเมกาเป็นปฐมและเป็นอวสาน ใครที่กระหายเราจะให้เขาดื่มจากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย คนที่ชนะจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดก และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา แต่พวกที่ขี้ขลาด พวกที่ไม่เชื่อพวกที่ประพฤติอย่างน่าสะอิดสะเอียนพวกฆาตกรพวกล่วงประเวณีพวกใช้เวทมนต์พวกบูชารูปเคารพและทุกคนที่โกหกนั้นมรดกของพวกเขาอยู่ในบึงที่ไฟและกำมะถันกำลังลุกไหม้อยู่ซึ่งเป็นความตายครั้งที่สอง นครเยรูซาเล็มใหม่ แล้วทูตสวรรค์องค์หนึ่งใน7องค์ที่ถือชาม7ใบ เต็มด้วยภัยพิบัติสุดท้าย7อย่างนั้นมาและพูดกับข้าพเจ้าว่ามานี่สิ เราจะให้ท่านดูเจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดก แล้วท่านนำข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่ และสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็มซึ่งลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนั้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า ใสสว่างเหมือนอย่างอัญมณีเหมือนอย่างแจสเพอร์ที่ใสดังแก้วผลึก นครนั้นมีกำแพงสูงใหญ่ มีประตู12ประตูและที่ประตูมีทูตสวรรค์12องค์บนประตูมีชื่อเผ่าของอิสราเอล12เผ่าจารึกไว้ ทางด้านตะวันออกมี3ประตูทางด้านเหนือมี3ประตูทางด้านใต้มี3ประตูและทางด้านตะวันตกมี3ประตูกำแพงของนครนั้นมีฐานศิลา12ฐานและบนฐานเหล่านั้นมีชื่ออัครทูต12คนของพระเมสสโปดก จบพระธรรมวิวรณ์บทที่21ข้อ1ถึงข้อ14คุณผู้ฟังครับ ผู้เขียนอธิบายพระธรรมวิวรณ์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเรซัมเมอร์สได้กล่าวว่า เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของชะตาชีวิตของบรรดาเหล่าคนชั่วทั้งหลาย ยอห์นผู้เขียนพระธรรมวิวรณ์จึงบรรยายร่ายยาวถึงผลลัพธ์ของบรรดาคนที่ได้รับการไถ่จากพระเมสสโปดก นี่คือสิ่งแรกที่คริสตชนในยุคนั้นและทุกยุคปรารถนาที่จะทรงทราบโดยใช้สัญลักษณ์3ประการเพื่อเปิดเผยถึงแผ่นดินสวรรค์ในแง่มุมที่ต่างกัน สัญลักษณ์ต่างๆทั้ง3ประการมีดังต่อไปนี้คือ พระเจ้าสถิตกับเขา สัญลักษณ์แรกก็คือการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า พลับพลาที่อยู่ในยุคสมัยพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการสามัคคีธรรมที่สมบูรณ์ดีพร้อมระหว่างคนกับพระเจ้า นี่เป็นสัญลักษณ์แรกที่กล่าวถึงปลายทางนิรันดร์ของคริสตชนทั้งหลาย พระเจ้าในวิสุทธินคร ในย่อหน้านี้ยอห์นบอกเราว่าท่านได้เห็นท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ ดังนั้นนี่จึงเป็นการบรรยายถึงการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ท่านใช้ภาษาสวรรค์และแผ่นดินโลก เพราะท่านไม่มีภาษาอื่นใดที่จะนำมาใช้บรรยายได้ แต่สิ่งที่ท่านกล่าวถึงไม่ใช่การนำสิ่งที่เคยมีเอามาแก้ไขใหม่ พระพลาเคยเป็นสถานพำนักของพระเจ้าในถิ่นทุรกันดาร ดังนั้นในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ก็จะเป็นสถานที่พำนักของพระองค์ที่อาศัยอยู่กับพวกเขาตลอดนิรันดร์ และพระองค์ก็จะมีสามัคคีธรรมที่สมบูรณ์ดีพร้อมกับพวกเขา ที่สมบูรณ์ดีพร้อมเพราะว่าเราจะไม่มีการร้องไห้หรือการคร่ำครวญหรือความเจ็บปวดอีกต่อไปแม้แต่ความตายก็ไม่มีอีกคริสตชนที่โศกเศร้าอาลัยบรรดาคนรักที่พลีชีพไปนั้นก็จะต้องได้รับการปลอบโยนในครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ เหตุผลของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็คือพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับพวกเขา และพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับพวกเขา พระเจ้าจะไม่มีการแยกจากพวกเขาอีกต่อไป เพราะในฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นั้นทะเลไม่มีอีกแล้ว สำหรับยอห์นแล้วนะครับการอยู่บนเกาะปัทมอสนั้นทะเล ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่แยกท่านออกจากสิ่งต่างๆอันเป็นที่รักของท่าน ไม่ว่าจะเป็นมิตรสหายครอบครัวของท่านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคริสตจักรต่างๆในเอเชีย นิมิตในบทที่ 4 ทะเลอันไกลโพ้นทำให้คนต้องอยู่ห่างไกลจากพระเจ้า และในบทที่ 4 ข้อ 6 บอกว่าทะเลแก้วผลึกเป็นสัญลักษณ์แทนพระเจ้าที่ทรงอยู่ไกลสุดเอื้อมและมนุษย์ที่ถูกแยกออกจากพระเจ้า และในบทที่ 15 ข้อ 2 นั้นคนกำลังยืนอยู่บนแก้วผลึกก็ยังอยู่ในสภาพที่ถูกแยกออกมาแต่ได้อยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ในที่นี้นะครับในบทที่ 21 ข้อ 1 บอกว่าทะเลไม่มีอีกแล้ว บรรดาคนที่ได้รับการไถ่นั้นได้รับความมั่นใจว่าพระเจ้าจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าโดยไม่มีการแยกจากกันคุณผู้ฟังครับเมื่อปลายทางชีวิตทั้งหมดของคนถูกกำหนดแล้วการแยกจากกันจะไม่มีอีกต่อไปดังนั้นคริสตชนจึงมีสามัคคีธรรมอันลึกซึ้งกับพระเจ้า ในระหว่างช่วงเวลาของการกดขี่ข่มเหงคริสตชนนั้นบรรดาผู้เชื่อต่างได้ร่วมแบ่งปันน้ำตาความเจ็บปวดความตาย มาถึงบัดนี้วันเก่าๆเหล่านั้นหมดสิ้นไปตลอดนิรันดร์กาล พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขา พระพลาของพระองค์อยู่กับพวกเขา นี่คือความหมายทั้งหมดของการที่พระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระเจ้าทรงอยู่กับเรา สัญลักษณ์อีกประการหนึ่งก็คือการแบ่งแยกระหว่างความดีกับความชั่ว คือความสำเร็จสมบูรณ์ของความรอดนั่นเองนะครับ เนื้อหาตอนนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ตรงที่เป็นโอกาสหนึ่งในโอกาสเพียงไม่กี่ครั้งในพระธรรมวิวรณ์ที่กล่าวว่าพระเจ้าเองเป็นผู้ตรัส โดยปกติมักจะเป็นทูตสวรรค์หรือเสียงที่ไม่ปรากฏที่จะมาเป็นผู้พูดนะครับขณะนี้ยอห์นบอกเราว่าพระเจ้าเป็นผู้ตรัสเองแต่ท่านไม่ได้บอกว่าตรัสกับใครนะครับแน่นอนว่าคำตรัสเหล่านั้นตั้งใจที่จะหนุนน้ำใจผู้เล็กน้อยและคริสตจักรที่ถูกกดขี่ข่มเหงในสมัยของยอห์นและเพื่อที่จะเป็นหลักประกันว่าพวกเขาสามารถวางใจได้ในเรื่องนี้ พระเจ้าสั่งให้ยอห์นบันทึกสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ว่าเป็นความจริงและไว้วางใจได้เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นอัลฟาและโอเมกานั่นคือพระองค์ทรงเป็นฤทธิ์อำนาจที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นนะครับ แต่ยอห์นก็เตือนเราอีกครั้งหนึ่งถึงเคราะห์กรรมของเหล่าคนชั่ว โดยบอกว่ามีใครบ้างที่จะมีส่วนรับเคราะห์กรรมแห่งความชั่วร้าย ซึ่งเป็นการพรรณนาถึงลักษณะของคนเหล่านั้นและมีความหมายอย่างมาก คนประเภทแรกที่ถูกกล่าวถึงนั้นก็คือคนขลาด สังเกตว่าการปรากฏเป็นลำดับแรกนั้นมีความสำคัญมาก บรรดาคริสตชนพบว่าในสภาพแวดล้อมต่างๆนั้นความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติที่สำคัญยิ่งนะครับเนื่องจากขณะนี้ยอห์นกำลังพูดถึงความเป็นจริงในบั้นปลาย การเป็นคนขี้ขลาดเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกศัตรูของพระเจ้าในนาทีสุดท้ายนั้นย่อมสูญเสียทุกสิ่งของพระเจ้าไปในที่สุด ยอห์นไม่ได้พูดถึงความขี้อายความขี้กลัวตามธรรมชาติแต่พูดถึงความขลาดที่เกิดขึ้นเมื่อมาถึงทางตันนะครับและเลือกเอาตัวเองรวมถึงความปลอดภัยก่อนที่จะเลือกพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานจิตวิญญาณที่ขลาดกลัวให้กับประชากรของพระองค์นะครับ ความบาปอื่นๆในข้อนี้ล้วนมีความหมายต่อคริสตชนที่ต้องเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงและความตายเพราะเห็นแก่ความเชื่อของพวกเขา ยอห์นกล่าวว่าสถานที่สำหรับคนบาปทุกคนมีลักษณะอย่างนั้นก็คือในบึงที่ไหม้ด้วยไฟและกำมะถัน ยอห์นบรรยายถึงสิ่งนี้ว่าเป็นความตายครั้งที่สองนะครับ และสัญลักษณ์ที่สามก็คือวิสุทธินคร คือการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า ภาพเปรียบเทียบต่อไป คือนครที่เป็นเครื่องหมายของการปกป้องคุ้มครองที่สมบูรณ์ท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่กำลังจะเกิดขึ้น การทรงสร้างอันยิ่งใหญ่ครั้งใหม่นี้ย่อมต้องมีเมืองหลวงที่คู่ควรกับความงดงามตระการตาของแผ่นดินใหม่ ในนิมิตนี้ยอห์นเห็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่เป็นเหมือนเมืองหลวงซึ่งงามเจิดจรัสเหมือนอย่างเจ้าสาวแสนสวยและนครอันยิ่งใหญ่นี้ลอยลงมาจากสวรรค์ มีรัศมีรุ่งโรจน์ของพระเจ้าที่เปล่งประกายแสงเหมือนกับอัญมณีล้ำค่าและเหมือนกับพลอยเขียวที่ใส ดังแก้วผลึก กำแพงของนครนั้นใหญ่และสูงซึ่งหมายถึงการปกป้องคุ้มครองอันสมบูรณ์ให้พ้นจากบรรดาศัตรูทั้งหมดของพระเจ้า และของประชากรของพระเจ้า นครนั้นไม่ได้มีแค่ประตูเดียวแต่มีถึง12ประตูซึ่งเป็นตัวเลขที่สมบูรณ์ ประตูทั้ง12ประตูที่ยอห์นเห็นนั้นไม่เคยปิด แต่เปิดให้มีทางเข้าออกอย่างเต็มที่ แต่ละประตูทำด้วยมุกขนาดมหึมา1 เมตร นักตีความพระคัมภีร์ส่วนใหญ่เห็นว่าการใช้มุกนั้นเป็นเครื่องหมายที่เป็นการแสดงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าการจะผ่านเข้าสู่ประตูสวรรค์นั้นต้องผ่านความทุกข์ทรมาน เป็นที่ทราบกันดีว่ามุกเป็นเพียงอัญมณีชนิดเดียวที่ผลิตออกมาจากความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดที่พยายามจะเอาชนะความยากลำบาก เหนือประตูแต่ละประตูมีทูตสวรรค์หนึ่งองค์ซึ่งอาจจะมาจากความคิดที่ว่ามีทูตสวรรค์คอยควบคุมคนที่เข้าออก ที่ประตูเหล่านั้นยังจารึกชื่อต่างๆเป็นชื่อ12เผ่าของอิสราเอลไว้ สิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าคนของพระเจ้าในสมัยโบราณไม่เคยถูกลืมเลือนกระทั่งในวาระสุดท้ายของสิ่งต่างๆกำแพงมีฐาน12ฐาน ฐานศิลานั้นสมบูรณ์จนไม่มีอะไรสามารถจะสั่นคลอนมันได้และฐานศิลาเหล่านั้นจารึกชื่อของอัครทูต12คนของพระเมสสโปดกพระเยซูคริสต์เอาไว้ มีคนคิดกันว่าการใช้ชื่อทั้ง12เผ่าของอิสราเอลและชื่อของอัครทูต12คนของพระคริสต์นั้นเป็นวิธีที่จะบอกว่าอิสราเอลในยุคสมัยเดิมและคริสตจักรของคริสตชนได้รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในวาระกำหนดสุดท้ายของพระเจ้า นักตีความพระคัมภีร์บางท่านก็กล่าวว่าการระบุชื่อพระเมสสโปดกแทนที่จะใช้คำว่าพระเยซูหรือพระคริสต์นั้นเป็นการชี้ทางที่มนุษย์จะได้รับความรอดว่าพระเมสสโปดกเป็นผู้ทรงสมควรนั่นเอง คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 1 ถึงข้อ 14 มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งผู้เขียนได้อธิบายเอาไว้อย่างนี้ว่า พระคำ 14 ข้อที่เราได้อ่านศึกษาในวันนี้ เต็มไปด้วยความจริงที่สวยงามเกี่ยวกับพระเจ้าพระลักษณะและแผนการของพระองค์ ให้เราพิจารณาใคร่ครวญในข้อ 1 ข้อ 4 และข้อ 8 ถึงการที่พระเจ้าทรงพิพากษาและทรงทำลายความตาย และทรงทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ได้ถูกปกคลุมด้วยความชอบธรรมของพระคริสต์ หมายความว่าการทรงสร้างใหม่ของพระเจ้าจะไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป และจะได้รับความปลอดภัย ซึ่งคำว่ากำแพงสูงนั้นเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความมั่นคงปลอดภัยนะครับ มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างนครอันบริสุทธิ์ เจ้าสาวของพระเจ้า กับเมืองโสเพณีบาบิโลนนะครับขณะที่บาบิโลนพึ่งความสง่างามของตนเอง แต่ประชากรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนั้นจะฉายแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงบัญชาให้ผู้ที่ชุ่มโชกไปด้วยบาปและถูกแยกออกจากพระเจ้าเข้ามาใกล้พระองค์ และจะทรงเตรียมประชากรของพระองค์คือนครบริสุทธิ์ให้บริสุทธิ์ เพื่อเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเมสสโปดกคือพระคริสต์ตราบชั่วนิจนิรันดร์ การกล่าวถึงความสัมพันธ์ในข้อ 3 ข้อ 7 กับข้อ 9 นั้น บอกให้เราทราบถึงความปรารถนาของพระเจ้า ที่ทรงต้องการจะรู้จักเรา จะรักเราและปกป้องคุ้มครองเราอย่างไรบ้าง เราเป็นทั้งประชากรของพระเจ้า ลูกของพระองค์ เจ้าสาวของพระองค์และมเหสีของพระองค์ นครนี้แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดรับด้วยความยินดีและสามารถเข้าถึงได้เสมอนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ใสดุจดังแก้วผลึก และเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกับอัญมณีที่มีค่า อย่าลืมว่าท่านเป็นทั้งผู้รับใช้เป็นบุตรและเป็นเจ้าสาวของพระเจ้า นี่เป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างสนิทชิดเชื้ออย่างใกล้ชิดดังนั้นให้เรารักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ข้ารอคอยพระองค์พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ข้ารอคอยพระองค์พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา